ไทยได้อะไรจาก MOU Rare Earth กับสหรัฐ แล้วเราจะเข้าไปอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่อุปทานนี้ ติดตามได้ใน News Digest วันนี้ค่ะ กลายเป็นประเด็นที่คนไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยจับตามองกันเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐค่ะ มาลงนามข้อตกลงการค้าและแร่หายากหลายฉบับกับ สี่ ประเทศคู่ค้าในอาเซียน หนึ่งในนั้นคือไทยนะคะ ไทยกับสหรัฐเนี่ยลงนาม MOU ว่าด้วยความร่วมมือในการกระจายห่วงโซ่อุปทานของแร่ธาตุสำคัญระดับโลก และการส่งเสริมการลงทุน โดย keyword สำคัญใน MOU ฉบับนี้ค่ะ คือบอกว่าจะมีการสร้างระบบจัดหาวัตถุดิบแร่ที่หลากหลาย ปลอดภัยและก็เชื่อถือได้ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและพลังงานสะอาดของโลก โดยเนื้อหาหลักของ MOU ฉบับนี้มีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ ข้อแรกเนี่ยคือการเน้นที่การเพิ่มขีดความสามารถแล้วก็การลงทุน ทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูล ความรู้ เทคโนโลยี แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมีใจความหนึ่งค่ะที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและสหรัฐคาดหวังว่าจะได้รับโอกาสแรกในการลงทุนตามกฎหมายในประเทศ ในสินทรัพย์แร่ธาตุสำคัญที่อาจจะมีการขายในประเทศไทยโดยบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่หรือจัดตั้งในประเทศไทยค่ะ ข้อที่สองจะเป็นการพูดถึงกลไกความร่วมมือที่อาจรวมถึงการประชุม การสัมมนาในหัวข้อที่มีความสนใจร่วมกันนะคะ สาม คือแนวทางปฏิบัติด้านกฎระเบียบที่ดี อย่างเช่น มาตรการลดขั้นตอนการอนุญาต การลงทุน และความร่วมมือระหว่างรัฐบาลระดับชาติและหน่วยงานท้องถิ่น สี่ ค่ะ จะต้องมีการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการประกวดราคาและโครงการที่อาจเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และในทุกกรณีเนี่ยจะต้องไม่ช้ากว่าการให้ข้อมูลแก่ผู้ลงทุนรายอื่น และ ห้า ค่ะ คือไทยกับสหรัฐเนี่ยจะต้องปกป้องตลาดภายในประเทศของตัวเองในด้านแร่ธาตุสำคัญบนพื้นฐานของนโยบายตลาดเสรี และการค้าที่เป็นธรรม โดยอาจจะต้องมีการจัดตั้งตลาดที่มีมาตรฐานสูง อย่างเช่น มีการกำหนดกรอบราคาขั้นต่ำนะคะ MOU ฉบับนี้ค่ะ เกิดขึ้นท่ามกลางการควบคุมการส่งออกแร่หายากที่เข้มงวดมากขึ้นจากจีน ประเด็นที่สังคมตั้งคำถามตอนนี้เนี่ยก็คือว่าแล้วไทยได้อะไรจากดีลนี้ เพราะที่ผ่านมาประชาชนไม่เคยทราบเรื่อง MOU Rare Earth มาก่อนนะคะ จึงเกิดตั้งข้อสังเกตแหละค่ะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมีการตกลงอะไรกันหรือไม่ และใครได้ผลประโยชน์ที่แท้จริงกันแน่ทางด้านของคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยนะคะ ก็บอกว่า MOU นี้เนี่ยไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นเพียงกรอบความร่วมมือเพื่อเปิดทางให้เกิดโอกาสด้านการค้าการลงทุน และเทคโนโลยีในอนาคต ซึ่งในอนาคตถ้าหากว่าจะต้องการยุติเนี่ยก็สามารถยุติได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำให้ไทยเองเนี่ยก็มีความยืดหยุ่น ไม่ถูกบังคับให้ยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบโดยตรงค่ะ ส่วนไทยได้อะไรหลักๆเลยเนี่ยคือไทยได้ทั้งความรู้เทคโนโลยี และก็โอกาสในการลงทุนจากภาคเอกชนสหรัฐ ซึ่งจะช่วยต่อยอดอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และก็พลังงานสะอาดภายในประเทศ และที่สำคัญค่ะ MOU ฉบับนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ไทยเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานโลกของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลก ซึ่งใช้แร่ธาตุสำคัญเป็นวัตถุดิบหลัก อย่างเช่นลิเธียม นิกเกิล แล้วก็แร่หายากทางด้านของคุณอดิทัศน์วสีนนท์อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะ อธิบายว่าที่ผ่านมาประเทศไทยไม่มีเหมืองแร่แรร์เอิร์ธและจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่มีแหล่งที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ด้วย ข้อมูลที่ระบุว่าไทยนั้นเป็นผู้ส่งออกแร่หายากอันดับต้นๆของโลก เป็นเพียงผลจากการนำเข้าวัตถุดิบแร่จากต่างประเทศมาแต่งแร่ แล้วก็ส่งออกไม่ได้เกิดจากทรัพยากรภายในประเทศค่ะ ดังนั้นนะคะการลงนามใน MOU นี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมความมั่นคง แล้วก็ความยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญในประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะในด้านการสำรวจ การแปรรูป และการใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่นพลังงานสะอาด แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็มุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าภายในประเทศ แล้วก็สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาแหล่งทรัพยากรในประเทศด้วย ดังนั้นนะคะ MOU นี้ระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยจึงอาจเป็นหนึ่งในหมากกระดานของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เพื่อขยายฐานการผลิตและแปรรูปของห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อมูลจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐนะคะรายงาน สิบ ประเทศผู้ผลิตแร่หายากมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ หก ประเทศถือครองแร่หายากมากที่สุดในโลกโดยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไทยเนี่ยมีผลผลิตเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน เมตริกตัน ซึ่งเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็สูงกว่าระดับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบสาม เท่าค่ะทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดุลยภาคปรีชารัตน์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ บอกกับรายการ News Digest นะคะว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นปฐมบทที่เปิดโอกาสให้กับสหรัฐเข้ามามีบทบาทในการสำรวจทรัพยากรด้านแร่ธาตุหายากภายในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเด็นการแข่งขันทางอำนาจระดับโลกระหว่างสองมหาอำนาจจีนและสหรัฐค่ะ การเคลื่อนไหวนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การแข่งขันของสหรัฐที่มีต่อจีนในการควบคุมแร่แรร์เอิร์ธในระดับโลก และตอนนี้เนี่ยก็ได้โยกเข้ามายังพื้นที่ไทยและกัมพูชา ซึ่งถือว่าเป็นใจกลางสำคัญของอินโดแปซิฟิก และก็ยังถือว่าเป็นการตัดหน้าจีน ชิงตัดหน้าเข้ามาสำรวจแรร์เอิร์ธกับไทยด้วยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางด้านของคุณธาราบัวคำศรีที่ปรึกษา Greenpeace ประเทศไทยค่ะ ชี้ว่าความจริงเนี่ยไทยเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเล็กๆของห่วงโซ่อุปทานแร่หายากระดับโลก อุตสาหกรรมแรร์เอิร์ธเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่มีการกระจุกตัวสูง แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการผูกขาดนะคะ จีนเนี่ยสามารถที่จะสกัดแร่แรร์เอิร์ธกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ตลาดโลกบริโภคทั้งหมดแล้วก็กลั่นแร่แรร์เอิร์ธมากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั่วโลก ในขณะที่ไทยเราเนี่ยยังไม่มีศักยภาพทางเทคนิคในการแปรรูปแล้วก็กลั่นแร่แรร์เอิร์ธให้กลายเป็นออกไซด์หรือวัตถุดิบที่พร้อมใช้งานได้เอง ยังไม่นับถึงความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมทั่วทั้งอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ แต่ในอีกแง่หนึ่งนะคะ MOU ฉบับนี้เนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยมีความผูกพันกับสหรัฐมากขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ต้องการจะพัฒนาสันติภาพโดยนำธุรกิจการค้ามาผูกเอาไว้ ผ่านการทำข้อตกลงสำรวจแร่ธาตุกับไทย แล้วก็การทำข้อตกลงการค้ากับกัมพูชา ดังนั้นการลงนามใน MOU ในครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะคะว่าแล้วแบบนี้ถือว่าไทยเลือกข้างหรือไม่ทางด้านของอาจารย์ดุลยภาคนะคะก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการเลือกข้าง โดยนโยบายต่างประเทศยังคงเป็นความเป็นกลางแบบยืดหยุ่น คืออาจจะเอนไปหาสหรัฐบ้าง เอนไปหาจีนบ้าง แต่ก็ต้องจับตาดูท่าทีของจีนจากนี้ละค่ะว่าจะแก้เกมอย่างไร แต่สิ่งที่น่ากังวลค่ะ คือนี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิจักรวรรดินิยมใหม่ นั่นคือการที่เข้ามาตักตวงทรัพยากรของมหาอำนาจจากประเทศที่มีพลังน้อยกว่านั่นก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องระวังนะคะว่าสหรัฐนั้นจะเข้ามาปักหลักในเอเชียผ่านพื้นที่ของไทยและกัมพูชา และการที่ไทยเข้าร่วมในข้อตกลงนี้ ก็ถูกมองว่าแง่หนึ่งอาจจะเป็นโอกาสนะคะที่ทำให้ไทยได้ยกระดับบทบาทของไทยในห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับโลก แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาสมดุลทางการเมืองระหว่างมหาอำนาจระหว่างสหรัฐและจีนให้ดีค่ะ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event